สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงชาวราศีกุมหรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีกุมในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นชาวราศีกุมก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะคะ ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ค่ะ สำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้ว แนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวและสามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ ไลน์ Official Account ไลน์ at at Tarot by Luktan เลยนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ เดือนธันวาคมนี้ค่ะ ชาวราศีกุมจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือ Two of Swords นะคะ Three of Cups Eight of Pentacles Page of Pentacles King of Cups Four of Cups Strength Seven of Cups Seven of Wands และใบสรุปสุดท้ายของคุณคือ Eight of Swords ค่ะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งทางเลือกการตัดสินใจนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ มีโอกาสแก้ไขสถานการณ์ ผู้ใหญ่หนุนนำ แล้วก็มีโอกาสเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้ค่ะ ในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มันเหมือนคุณเองอาจจะมีงานเข้ามาหลายๆอย่างพร้อมกันเนาะ หรือว่าตัวของ Seven of Cups Seven of Wands เนี่ยบ่งบอกว่าอุปสรรคปัญหามันมี แล้วทำให้เราไม่แน่ใจว่าจะไปในทิศทางไหน หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีโปรเจกต์เข้ามาพร้อมๆกันหลายโปรเจกต์ หรือบางคนที่เป็นผู้ประกอบการเนี่ยบ่งบอกว่าคุณเองอาจจะมีไอเดียความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มาหลากหลาย และก็ก่อนหน้านี้อาจจะยังไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหน เมื่อคุณนะคะเรียง priority นะคะ คุณจะรู้ค่ะว่าของคุณเนี่ยคุณมีจุดแข็งอยู่ตรงไหนนะคะ Strength ขึ้นมาเนี่ยขอให้คุณเริ่มจากสิ่งที่ตัวคุณเป็น ตัวคุณมีความสามารถมีพื้นฐานของตัวเองก่อนค่ะ King of Cups ขึ้นมานะคะ บ่งบอกว่าคุณเองจะทำงานเหมือนแบบเป็นผู้นำที่เป็นสาย support นะ หรือตัวคุณเองอาจจะเจอกับเจ้านายที่เป็นคนที่เป็นสาย support คอยช่วยเหลือ คอย support คอยสนับสนุนคนอื่นค่ะ Two of Swords เป็นไพ่ตรงกลางนะคะ บ่งบอกว่าเดือนนี้คุณเองก็ยังมีความลังเลสงสัยว่าจะไปซ้ายไปขวาดีนะคะ King of Cups เนี่ยเป็นคนใจดี คนที่เหมือนกับคอยช่วยเหลือ support คนอื่น แต่สิ่งสำคัญค่ะ คุณจะต้องรู้จักการปฏิเสธด้วยนะคะ Four of Cups ขึ้นมาเนี่ยอะไรที่ไม่ใช่คุณสามารถปฏิเสธออกไปได้นะคะ อย่าใจดีช่วยเหลือเขาจนเอ็นดูเขาจนเอ็นเราขาดนะคะ อันนี้ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องนะ ขอให้โฟกัสที่เป้าหมายของตัวเองด้วยนะคะ เดือนนี้มีความลังเลสงสัยค่ะ แต่ สิ่งที่ดีก็คือว่าตัวของ Eight of Pentacles ขึ้นมาเนี่ย คุณสามารถควบคุมทุกอย่างอยู่ในสถานการณ์ได้ดีนะคะ ทุกอย่างเนี่ยราบรื่นดี แล้วก็ Three of Cups ขึ้นมานะคะ มีโอกาสในการเฉลิมฉลองนะคะ สิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณหวังไว้นะคะ จะมีโอกาสในการประสบความสำเร็จค่ะ Page of Pentacles เมื่อคุณสำเร็จจากตรงนี้แล้วนะคะ คุณมีโอกาสในการต่อยอดหรือว่าลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะใบสรุปสุดท้ายของคุณคือ Eight of Swords เนี่ยตามมาว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จ แต่มันมาจากพระเดชและก็พระคุณนะคะ คุณมีสติปัญญา มีความเข้มแข็งนะคะ มีความใจดี มีความช่วยเหลือ support ทีมนะคะ ทีมก็คอยช่วยเหลือ support คุณและทำให้มันก้าวไปด้วยกันได้ แต่สิ่งสำคัญนะคะ แต่มาว่าเดือนนี้คือโอกาสเข้ามาเยอะ สิ่งที่เราจะควรจะโฟกัสก็คือเราเรียง priority ก่อนว่าเราทำอะไรก่อนอะไรหลังแค่นั้นเองนะคะ บางคนเนี่ยโปรเจกต์เยอะมาก ถามว่าแบบ เลือกไม่ได้ค่ะ แต่เลือกอันที่เราเหมือนกับ มีจุดแข็งและเราสามารถที่จะเหมือนทำได้เร็วทำให้เกิดแบบ small win ให้ทีมงานได้เห็นนี้ค่ะ มันจะมีโอกาสในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มีโอกาสประสบความสำเร็จได้นะคะแล้วมันก็อาจจะสร้างขวัญกำลังใจให้กับทีมงานของคุณได้ดีด้วยค่ะ ในมุมของการเงินเนี่ยก่อนหน้านี้อาจจะค่อนข้างสเปะสปะ ไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหน หรือว่าเรามีแผนที่แบบใช้เงินค่อนข้างเยอะอะค่ะ เหมือนแบบมีหลายโปรเจกต์เราก็ไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหนใช้เงินลงทุนกับตรงไหน ให้มันแบบดีก่อนนะคะ และสิ่งสำคัญก็คือรู้จักการปฏิเสธเนาะหรือว่ารู้จักคัดกรองสิ่งที่ไม่ใช่เรียง priority ค่ะ ในเรื่องของการเงินแล้วก็การลงทุนนะคะ Strength ขึ้นมาบ่งบอกว่าคุณจะสามารถควบคุม control ทุกอย่างได้ King of Cups นะคะขึ้นมาเนี่ยคือคุณนะมีความใจดีใจกว้างนะคะ ถ้าใครมาขอยืมเงินเนี่ยอย่าหัดปฏิเสธบ้างหรือในอีกมุมนึงค่ะ ช่วยเหลือเขาได้ อย่าให้ตัวเราเดือดร้อนเนาะก็จะมีโอกาสในเรื่องของการเงิน มีโอกาสที่จะแบบเก็บเงินตามความสามารถของตัวเองได้ มีโอกาสในการต่อยอดลงทุนอะไร แล้วก็ประสบความสำเร็จได้เหมือนกันค่ะ ในมุมของการเรียนนะคะ ช่วงที่ผ่านมาอาจจะขาดการโฟกัสไปบ้างนะคะ เดือนนี้อาจจะมีความลังเลสงสัยว่าจะไปซ้ายดีไปขวาดีเรียนคณะอะไรดีนะคะ แต่ขอให้เรากลับมาโฟกัสที่ตัวเองค่ะ Strength ขึ้นมาเนี่ยเราเอาอยู่ทุกสถานการณ์อยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของการเรียนเราสามารถควบคุม control ได้ค่ะ เดือนนี้อาจจะเจอกับอาจารย์ที่เป็นผู้ชายนะคะ ที่เป็นสาย support ของเรานะคะ หรือว่าจะเป็นการที่เราอะค่ะ มีภาวะในการเป็นผู้นำคอยช่วยเหลือ support ทีมนะคะ support คนที่ทำงานกลุ่มร่วมกันนะคะ เดือนนี้สามารถควบคุม control ได้ดี อาจจะมีโอกาสในการไปเรียนพิเศษอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จได้คะแนนดีได้ตามตั้งใจได้ค่ะ ในมุมของอความรักนะคะ คนโสด เดือนนี้อาจจะมี choice เข้ามาค่ะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ หรือคนธาตุดินพฤษภกันย์มังกรเข้ามาหยิบยื่นความรักให้กับคุณค่ะ แต่ตัวคุณเองยังดูชีวิตวุ่นวายอยู่ หรือบางครั้งนะคะ คุณเองอาจจะยังไม่พร้อมในการแบบเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ขอให้คบกันเป็นเพื่อนกัน เริ่มต้นความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีได้นะคะ Energy เข้ามาเนี่ยเป็นกัลยาณมิตรที่ดีได้ แต่ว่าอาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนก่อนนะคะ ค่อยๆศึกษาดูใจกันไปนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนั้นได้ค่ะ ในเรื่องของคนมีคู่เนี่ยช่วงที่ผ่านมาเรากับคู่เองเนี่ยอาจจะมีภาวะที่ งานล้นมือหรือว่าไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันนะคะทำให้เราลังเลสงสัยในเรื่องของความสัมพันธ์ อาจจะมีภาวะงอนกันบ้างนะคะทำอะไรเนี่ยดูขัดหูขวางตากันไปบ้าง แต่ Strength ขึ้นมาค่ะ ความรักของคุณยังมั่นคงอยู่ ขอให้เติมเต็มความรักนะคะ มีโอกาสเนี่ยไปทานข้าวร่วมกันหรือว่าไปงานเลี้ยงสังมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนะคะปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีได้ Eight of Pentacles เนี่ยจริงๆเป็นไพ่ที่ดีนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยคือมันเหมือนกับคุณรู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วค่ะ แต่สิ่งที่ควรระวังก็คือระวังมองกันเป็นของตายเนาะ คือบางคนเนี่ยมันเหมือนกับ เราอยู่ด้วยกันทุกวันอยู่แล้วเราไม่ต้องบอกรักกัน อันนี้ไม่ใช่นะ จะต้องเติมเต็มความหวานเติมเต็มเห็นคุณค่าของกันและกันทำอะไรให้แบบเรื่องเล็กๆน้อยๆอะค่ะ ให้เป็นที่แบบประทับใจ และใบสรุปสุดท้ายของคุณคือ Eight of Swords เนี่ย เดือนนี้จะมีการเคลียร์กันได้ ความลังเลสงสัยของคุณในที่สุดเนี่ยจะมี การเคลียร์ได้จากการสื่อสาร แล้วก็มีโอกาสที่ความรักความสัมพันธ์ไปในทางที่ดี บางคนอาจจะคิดถึงการแบบมั่นหมายแต่งงาน หรือบางคนเนี่ยอาจจะเหมือนกับฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ ชนะอุปสรรคไปร่วมกันก็เป็นไปได้ค่ะ ในด้านของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนเราขาดการดูแลเอาใจใส่สุขภาพนะคะ พยายามปรับ balance ทานน้ำให้มากขึ้นนะคะ มีโอกาสที่จะมีปัญหาเรื่องสายของสายตานะคะ สายตาพร่ามัว หรือว่าจะเป็นลักษณะของสายตาสั้นสายตายาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีโอกาสปวดตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองลองแบบผ่อนคลายตัวเองบ้างนะคะ การนั่งทำงานที่เดิมนานๆเนี่ยระวังของอาการที่อาการของออฟฟิศซินโดรมนะคะ การก้มตัวนานๆก็ระวังเรื่องของการปวดหลังไว้ด้วยนะคะ พยายามแบบลุกปรับเปลี่ยนอิริยาบถบ้างก็จะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณค่ะ พยายามทานน้ำให้มากขึ้นนะคะ ก็จะดีขึ้นได้ค่ะ โดยรวมเนี่ยไม่ได้ดูว่ามีอะไรที่แบบร้ายแรงนะคะ แต่ว่ามันเป็นอะไรที่เล็กๆน้อยๆมาจากพฤติกรรม ฉะนั้นปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ย สุขภาพของคุณก็จะดีขึ้นได้เช่นเดียวกันค่ะ ในมุมของการทำบุญนะคะ อาจารย์มองว่าเดือนนี้แนะนำเป็นการทำบุญให้กับเรื่องของอาหารและเครื่องดื่มนะคะ การทำบุญเรื่องของเอ่อของให้กับเด็กนะคะ อาจจะเป็นการให้ของขวัญเด็กนะคะ หรือว่าบริจาคเงินบริจาคทานให้กับแบบมูลนิธิที่ดูแลเรื่องของเด็กต่างๆนะคะ อีกอย่างก็คือมูลนิธิเรื่องของคนตาบอดนะคะ ก็จะเป็นการเสริมบุญให้กับคุณได้ค่ะ แต่อย่างที่บอกมาตลอดนะคะ ว่าการทำบุญเนี่ยจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ ทำบุญที่ไหน ทำบุญอย่างไรเนี่ยมันได้หมดค่ะ ขอให้เราทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลย แล้วก็อย่าลืมที่จะทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ลูกตาลด้วยนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีค่ะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง แล้วเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้า สิ่งเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ